เพื่อนเจ้านั่นล่ะ
เจ้ากินหยังก่อนนี่เจ้าเอาหยังกินซ้อนเจ้าอยู่ไส
บ่เออนั่น
โอ้ยโอ้ย เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง
ตามไปหลายๆโลดมาเดี๋ยวค่อยเทให้มา
ไม่ถือน้ำปก
แยกกัน พอแล้วไอ้มอดคุณเอ้ยเบิดแล้ว
บ่เบิดดอก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีค่ะ
เป็นแกงใส่มดแดงดิ
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นดอก
แกงใส่มดแดง
ขอบคุณค่ะ
แกงใส่มดแดง ลาบเป็ดก็มีเอาบ่
อยากบ่ได้กิน
คือบ่เห็นถ่ายคลิปถ่ายข่อยเที่ยนี่
หลายบ่ ปวดขา
ไม่ใช่แหลมคือว่ามันยาง
บ่ทายแล้วมันก็บ่ได้
ได้คือเก่าล่ะแทนที่เจ้าของ
มันมันงึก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 แหม
กะถ่ายมันนั่งถ่ายนำกัน
อืม
ไป
เดี๋ยวสิบอกพ่อใหญ่เรามากินพี่ดอก
ก็นั่งถ่ายถ่ายไป
แต่จังเฮ็ด ขอบคุณค่ะ
เมื่อวานนี่เพิ่นก็เอามากินอยู่นี่นี่แหละเป็ด
ฮะ
เพิ่นว่าไก่ไก่ไก่นี่ บ่ว่าลาบเป็ดลาบไก่
หลับไก่
แต่หยุดก็เอามานี่ตัวเมื่อวานเป็ด
เมื่อวานนี่ก็โอ้ยน่ากินหลายอยู่เด้เมื่อวานกันข้าวปุ้น
ขอบคุณค่ะไปละเขามีคนอยู่เฮียน
บ่ค่อยได้กินเมื่อวานนี่ เพิ่นเอื้อยอั่นเพิ่นอั่นซื้ออันนั้นมาลังหนึ่งก็เลยนั่งกิน
เนี่ย
แม่นกินก็เบิดอยากนอนก่อน กองจึมกึมอยู่บ่มีปัญญากินเนาะเมื่อวานนี่โอ้ย
เอาเสร็จแล้วพญหยุด
ใช่ล่ะ มันย่างมา
บ้านไม่ซื้อเคสใหม่บ่
ซื้อแล้วไง
เอาเจ้าไปอยู่ไส
นี่เหรอ
เออ
เถอะคือมาฮอดก่อนเจ้า
เก่าแล้ว
ไอ้มันไม่กัดขอบ
มันก็ทายเจ้านี่แหละ
เออเอออันนี้ก็ได้
โอ้ ย จะไปถ่าอีหยัง
ย่านเจ้านั่นมาหาได้ปนมาติ
นี่หยังอ้ายเขาคือจังคือ
อันนี้ก็ถ่ายได้นะในถ่ายคลิป
นั่น
ถ่ายได้อยู่
ผู้ใดเอามาพุ่นน่ะ
แต่มันต้องแต่งกล้อง
จัก
มาหาแล้วมั้ง
ฮะ
แต่มันต้องแต่งก่อนถึงจะ
น่าจะแม่นมาหาแล้วนี่
เจ้าสิเอาไปไว้ตะโลดมื้ออื่นพุ่นบ่
ถ่ายได้ เพราะถ้าถ่ายเพียวๆมันไม่เหมาะกับการถ่าย
มาแม่เป่า
เอาได้แม่เดี๋ยวสิกินน้ำอยูดอก กินเลยกินก่อน
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
เว้ยแม่หยังเนาะบัดนี้เนาะ
มาอีหยังนะทั้งพี่
กินข้าว
โอ้
มาบอกมา
พ่อเซียวแม่เซียวเพิ่นมากินข้าวนำ
นั่งนี่
เซียวครับ โอ
ของฝาก้
อั่งเปา
มาให้พ่อเสี่ยว
หมอกระทายหมอกระเดทายอย่าเฝ้าเซลข่อย
ครับแอดมิน หมองเดียวนี่ประมาณสี่คลิปแล้วครับ
หม่องเดียวเนี่ย
สองสอง
อ่า
ก็เลย
หมองเดียวเนี่ยสี่คลิปแล้ว
ก็ข่อยบอกแล้วว่าข่อยก็นั่งยื่นหมองเดียวเนี่ย
บอกไปใจ
ก็ไปแล้วไปหาองอิงแล้วสองสามคลิปแล้ว
พ่อยุทธ เอาของฝาก
อย่ามาเบิ่งพ่อขอกันมาเนาะ
เออมาให้
ลอกข้อสอบกันบ่
พ่อเสี่ยว
โอ้ย
ลอกข้อสอบ
เอ้ย
มันยังมาหลอกขอสอบกันปะนี่
เอ้
เออ
ย
มื้อนี้บ่มี Wi-Fi เนาะ
เจียวกับบ่เจียว
ได้หยังมาฝากพ่อเสี่ยวเนาะ
เมื่อวานจังได๋จะมาบอก Wi-Fi กันตอนอันเที่ยงคืนแล้วก็เช้าทายแล้วล่ะเนาะ
เอา
ก็ยังเรียนไปฮอดพุ่น
แม่บ่รู้เนาะไปบอกถาม
นั่นล่ะ ก็ละโอ๊ย
ห้องมาถามกันตอนนั้นก็บอกกันได้ตอน
ได้ไปโหลดอยู่คลิปเดียวพี่บาสเรียนไปคลิปเดียว
ใส่เบิ่งซีเบิ่งเนี่ยปนน่ะ อันนี้ยังไงนะ
มาได้พี่น้องมากิน
ลาบไก่
โอ้อะไรเนี่ย
ข้าวแล้ว แล้วขออันนี้เห็ดอะไรนะครับนี่
ไม่ไม่เท่านั่งเนี่ย
เห็ด
เฮ็ดตับเต่า
ขึ้นนั่งขึ้นนี่แล้วเหยียบขึ้นนี่
เห็ดตับเต่าล่ะ
ใส่ไข่มดแดง
เหยียบนี่จะบ่ปวดขา
เนี่ย
พี่น้องซิมปนนะ
เดี๋ยวชิมกัน
ตับเต่าขึ้นอยู่บนเขา
อืมอร่อย
ย่านาง
แซ่บอีดีพี่น้อง
ขึ้นอยู่ริมเถา
ริมเขาย่านาง
เออ
โอ้ปีหนึ่งเขาไปเก็บเนาะโอ้บักยางคักเลยว่ะบ่มีผู้ใดเห็น
ขึ้นสู้บ่ เนี่ย
ใส่ได้เป็นถุงปุ๋ยเนาะเอาออกบ่นี่
เอาอ่ะเนาะใครกินข้าวหมอ
ได้พี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ
โอ้นี่ได้ซ่อนไหม
เสีย
พี่ลาบยังไงลาบเป็ดบอก
เสียฉันยืมสมูเจ้า สองร้อย
อืม
เอาไหม
เอาแล้ว
ครับบ่ให้ซื้อมาเห็ดกินด้วยกันได้อยู่นี่
ไอ้หมอนมีทิชชู่เปียกบ่
ว่าแมนอายเราลืมแหมที่
มีทิชชู่เปียกบ่
เออมันไปสร้างหมู่บ้านนี่มา
เพิ่นฝากหมู่บ้าน
ผู้ใส่
เอาไป
ของไงบ่
ก็เลยเอาไปเพิ่น
ที่
เอฟซีเพิ่นทักมาก็เลยได้เอาไปเพิ่น
ของไงบ่ไปเถอะ ก่อนเดี๋ยวจะไปจับมาอย่างมันเนี่ย
ไปให้พี่น้อง ไปให้แล้ว
ยังไงก็หมด
อ๋อ
ยังไงก็หมดในไหม
ต้องเซ็ตมือก่อนเดี๋ยวพอไปจับ
หมายความว่า
เอาไปวางหัวอยู่ไหม
มือ เอฟ ซี มา
ที่เดือนที่สามร้อยหมู่บ้าน
อุ้ยผืนใหญ่ดีแท้
แม่แล้วทักมาก็เลย
เฮ้ยเดี๋ยวไปส่งก่อน
ใหญ่ตัวตัวนี้
ไว้มันผ่าเซ็ตโต
เลยเอาไปเพิ่นหอพักอยู่
ของผู้ใหญ่เด่น
พี่น้อง
ให้แขกมัน
ไว้มันผ่าเซ็ตโต
ไม่ยากเลย
พี่ลีเซ็ตโตเลยเด้เนี่ย
แต่ห้างไปยากได้
อืม
ของอยู่ของกินในกันไหม
นั่งทั้งเครื่องดอก พี่บ้าสกินอีกไหม
เอาอันนี้อ่ะมันบ่มีแนวใส่วะ
อืม
โอ้น่าเสียบแบบนี้เหนียว
มีอันอันนี้แม่ลาบเป็ดแต่แซ่บแท้
คน คือมันแซ่บเนี่ย
คนก็ไม่นี่ไหมเนี่ยแม่นี่ไหม
อืม
บอกแค่เอาเนี่ย
เนี่ย อืม อืมดิ
เราเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่า
เพราะว่าอย่างนั้น
เราเกษียณแล้วล่ะแต่ช่วงน้ำท่วมนั้นเราเอาลูกน้องมาซอยเรา
อันไหนพี่แม่เอาลงมาอย่างไว้หันวะ
เราประสานไปเอาร่วมกตัญญูมาซอยเราอยู่นี่ล่ะ
เอามาหล่นมันสิบ่ตก
อายุเนี่ย
นี่น้ำท่วมอยู่เชียงขวัญเนี่ย
อืม
เอาลูกน้องมาซอย ใหญ่ประชาชน
นั่งนี่ <laughs> สิว่าเห็นทุกคน
ไม่ได้เห็นเลย วิธียูทูบเบอร์
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ตะกี้ว่าจะอันบอสโจเป็นบ้ากินกระไทยของน้ำกระไทยไปใส่กระไทย
เออว่าเจ้าของเป็นบ้าน้ำบอดโจตัวนี้
มันสิมีในหนังเรื่องนี้นำอยู่เด้
แนม
ว่าเจ้าของเป็นบ้า
แนม
หืม อิหยัง
ไปบอกว่าบัดโจเป็นบ้าเจ้าของเลยเป็นบ้านำ
แมนมันสิมีฉากในเรื่องนี้อยู่ แต่ว่าไปคุยกันบ่รู้โอ้ยตั้งแต่คุยซื้อกับหัวว่าซั่นบ่มีหม่องไว้
หนังเรื่องนี้มันบ่
แมน
มีฮอดอัน
คือ คือไปให้แนวให้ไปแนวทางกับผู้เขียนบท
เป่า
แมน
เป่า
ครับ
มีแหดมีฮอดกี่แตกทั้งรถบาดเดะ
วิทยาว่า
มี
มันก็ต้องสากห้านำแล้วเนาะ
เอ้า
เรื่องจริงเจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่อยู่ดีเด้ อืม แม่อยู่ในเหตุการณ์
อืมอ่า พริก
ไข่มดแดงไหม
กรอบกรอบ
มาพี่น้องกินข้าวครับ
แต่สำคัญที่สุดจะมีหมอผีแล้วเถอะนะ
แม่ คือเผยหลาย
เอาอีหลีจะมีหมอผี
เผยไปเผยมานี่เผยออกเบิดเลย
ว่าว่าว่าแนวทางก็ซื้อว่าบ่อยฟังก็ซื้อ
มีหอดผีพร้อม
เอาคนอื่นคนได้กับฝากแฟนคลับ เอฟ ซี เด้อผู้ใดสิเหมาบัตรเหมาตั๋วหนังครับ รอบละสามหมื่นบาท
แล้วก็ผู้กับทีมงานผู้กำกับก็เหมาไว้แล้วเหมือนกันครับ
เป้าเหมาแล้วเป้าเหมาแล้วรอบหนึ่ง
เออทีมงานผู้กำกับมันก็เหมาอีกเนี่ย
ผักกระเดาเหมือนกัน
เมานี่บ่ได้ว่าเอาใจหัวหน้านี่ครับ
กินลาบไก่เด้อพี่น้องลาบไก่แกงเห็ด
อันที่อธิบายพี่น้องฟังบ่ได้ว่าเอาใจหัวหน้านี่ครับเหมานี่คือ
พี่น้องผู้บ่มี
สนับสนุนองค์กร
มาแม่มาหามา
มาบาโก
หลับไก่หลับไก่
ลาบไก่ลาบไก่
ข้อยนี่บ่เคยเป็นคนที่เอาใจหัวหน้าหรอกข้อยนี่ใช่ว่าข้อยอยากสนับสนุนองค์กรเพราะข้อยหากินอยู่กับเพิ่น
แต่ว่ากับเป้าหมายเพิ่นก็ว่า
อืม
สิซอยกันหาให้มันได้จักร้อยรอบอันดับแรกเจิมมาซั่น ทีมงานทางนอกบ่ได้ว่ามันบ่แม่นว่า
จะเต้นสู้โค้งไว้พุ่นเด้
อืมเพื่อนนั้นมันแซ่บอ่ะ
ปรากฏมันก็บ่หันหน้ามาพี่วะ
ปวดขา
อืมเพื่อ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอหย่างมันนี่วะ
อืม หอม
หอมมันบอกพริกไหมน่ะ
มาหาขึ้นพุ่นแล้วเจ้ามาหาเพื่อพระเขามาเนี่ย
กด กด สายไฟหนึ่งของพอมอดเด้อ แล้วขอเสียบน้ำหูหนึ่ง แล้วต่อตะพัดลมมาซื้อๆ
อืม
รู้แต่ว่า
มาหาเขาทั้งพุ่นแล้วเจ้า ไปถอยบ่ได้แล้ว
ผู้ใดรักซ่อนก่อยนี่ได้
กับเขาวกล้วยเลย
ซ่อนเสีย
เขาได้บ่มาหาเขาได้บ่
ครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับไปพอกันไหมในคลิปหน้า
เดี๋ยวมาอยู่พี่ข่อยต้อยไส้นั่นซ่อนเจ้า
แซ่บ นี่บรรยากาศอบอุ่นหลังเวทีครับ
เอ๊ะ
กินข้าว ครับผม